ถ้าสองตัวมันมาเป็นสิบกว่างวดแล้ว
อ๋อเข้าสองตัวมาสิบงวดแล้วนะครับใช่ไหมครับ
ครับ ต้นตั้งแต่ก่อนปีใหม่พี่ถ้าสองตัว
เข้า อ๋อ เข้าสองตัวมาสิบกว่างวดแล้ว
ครับ
สวัสดีครับผมกับมื้อนี้ครับผมเนาะวันที่ ยี่สิบแปด ครับผม พฤษภาคมสองห้าหกห้าครับผมเนาะ ก็มีเซียนคนหนึ่งครับผม อยากแบ่งปันตัวเลข เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเพิ่นอยู่ที่กทมครับผมหรือว่ากรุงเทพมหานครครับผมเนาะ ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมเด้อ คลิปนี้ครับผมเนาะไม่ตัดต่อครับผม ลงให้ดูเต็มๆเลยครับผมจะโทรหาเพิ่นครับผม
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมพี่ครับ
ครับผม
ครับผมพี่ พี่อยู่ไหนครับผมนี่ครับอยู่ไหนครับ
อ๋อผมอยู่กรุงเทพครับ
อ๋อครับผมครับพี่ เห็นพี่ว่ามีสูตรแนวทางดีเพราะว่าส่งให้ผมผมทางไลน์ครับผมอยาก แบ่งปัน เอฟซีทางช่องไหมครับผมพี่
ครับผม ครับอยากแบ่งปันเป็นสะพานบุญนะครับ
ครับผมครับ
ครับ
ถามก่อนพี่เลขพี่เข้าไปกี่งวดแล้วครับผม
ก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ มันเดินดีอยู่ครับ
เข้ามาเรื่อยๆครับผม
ครับผมเป็นหวยสูตรหวยคำนวณนะครับ
ครับผมพี่ เห็นว่าเข้าสามตัวตรงกี่งวดแล้วครับผม
ห้างวดแล้วหกงวดแล้วครับผมนี่งวดที่หกที่เจ็ดครับ
เข้าเข้าสามตัวตรงห้าหกงวดแล้วใช่ไหมครับผม
ครับผม
อ๋อเข้าสามตัวตรง
มันอย่างที่ส่งไปให้ดูแล้วครับ
ครับผมพี่ อ๋อครับ แล้วสูตรพี่ผมไม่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 ให้ผมเปิดเผยนะครับผมนะ
ครับผม
<laughs> ครับผมอยากขอสูตรพี่บ้างครับผมเนาะ
ครับ
เผื่ออยากได้นั่งนั่งทำบ้างครับผม
ฝึกไปเรื่อยๆครับแล้วก็ทำเป็นทำเองนะครับพี่
ครับผมพี่
เริ่มเลยไหมครับหรือว่าไงหรือ
แล้ว แล้วงวดที่งวดที่แล้วพี่พี่เข้าตัวไหนครับผมบนหรือล่างครับผม
ถ้าบนทั้งล่างแล้วหวยมันเข้ามันทำมานะครับต้องได้ทั้งบนทั้งล่าง
ทั้งบนทั้งล่างโอ้โหครับผม
ครับผม เอาไปลองดูก็ได้ให้ เอฟ ซี ลองดูก่อนงวดนี้
ครับผมพี่
ครับ
ทั้งบนทั้งล่างเลยประมาณ ห้างวดใช่ไหมครับผมห้าหกงวดใช่ไหมติดต่อกัน
ครับผม
เลขพี่เยอะไหมครับผมกลับด้วยไหมไม่ต้องกลับใช่ไหมหรือว่ายังไง
เลขผมเน้นให้เป็นหลักเลยครับ
เป็นหลักเลยนะครับผม
หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยเลย
อ๋อครับผม ครับผมพี่
แล้วก็มีแค่ตัวกันแล้วครับ
มีแค่ตัวกันนะครับผมได้ครับผมพี่
ครับ
เห็นพี่ส่งในไลน์ครับผมว่าของพี่เดินดีมากก็เลยอยาก ติดต่อพี่ลงช่องครับผมให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเป็นแนวทางครับผม
ครับผมยินดีครับพี่
ครับผมครับ แล้ววันนี้ของพี่ตัวไหนครับผมวันนี้ ให้พี่จับหลักสิบหลักหน่วยเลยครับผมหลักนั่นเลย
วันนี้ หลักหน่วยหลักสิบหลักอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่พี่ให้พี่วางมาเลยครับผมวางมาเลย
วางไปเลย
ครับผมใช่ใช่
วิ่งเจ็ดกับแปดแล้วครับผมวิ่งเจ็ดรองแปดบน
วิ่งเจ็ดรองแปดบนครับผม
ครับผม จับคู่ก็
ครับผมพี่
แปดเจ็ดครับ
แปดเจ็ดครับผม
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดครับ
แปดหก
แปดหกครับผม
แปดห้าครับ
แปดห้าครับผมครับ เลขสามตัวแล้วพี่ครับผม
จับ สามตัวก็ สองครับผมอยู่หน้าสองหลักร้อย
อ๋อสองหลักร้อยนะครับผมเนาะ
ลองไว้หนึ่งก็ได้ครับลองหนึ่งไปด้วยก็ได้สองกับหนึ่ง
หลักร้อยหลักร้อยร้อยสองกับหนึ่งนะครับผมรองหนึ่งครับ
ครับผม
หลักร้อยสองกับหนึ่ง รองหนึ่งครับผมพี่ครับ
ครับ กันไว้พี่
แล้วครับแล้ว เลขสองตัวเน้นตัวไหนครับผมมีสี่คู่นี่
หนึ่งเจ็ดกับแปดเจ็ดครับ
หนึ่งเจ็ด กับแปดเจ็ด ครับผมพี่แล้วตรงๆใช่ไหมครับผมไม่ต้องกลับใช่ไหมครับที่สี่คู่มาเนี่ย
ไม่ต้องกลับครับผมไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับ
หวยมัน กลับตรงตามตำแหน่งนะครับ
อ๋อครับผมแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดหกแปดห้านะครับผมพี่ครับ
ครับผม
ล่างครับผมพี่ครับ
ล่าง วิ่ง หนึ่งกับหกครับผมหนึ่งรองหก
ว่างล่าง หนึ่งกับหกครับผมหนึ่งรองหก
ครับ
ครับผม
อันนี้จะห้าคู่แล้วครับพี่
แล้วแต่พี่เลยครับผม
จุดนี้แล้วจะครับจะเน้นให้
ครับผม
เพราะว่ามัน หลักหน่วยนี่มันมา หนึ่งมันมาสี่ห้างวดแล้วหลักหน่วย
อืมครับ
แต่หกนี่มันประมาณสิบงวดแล้วพี่มันจะโยกหลักสิบหลักหน่วยนะ
ครับผม
แต่แต่แปดเก้า ศูนย์นี่ มันก็สิบกว่างวดนะพี่มันอยู่ด้านหน้า
ครับผม
เฉพาะแปดตัวเดียวมันได้แปดตัวเดียวมันก็แปดงวดละ
ครับ
แปดหลักสิบนะ
ครับผม
ผมวางจับคู่ให้ หกหนึ่งครับ
หกหนึ่งครับผม
เก้าหนึ่งครับ
เก้าหนึ่งครับ
เก้าหกครับ
เก้าหกครับ
แปดหกครับ
แปดหกครับ
นี่กี่ตัวแล้วผมผมให้
มีสี่ตัวครับผมมีสี่ตัว มีหกหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหกแล้วก็แปดแปดหกครับผม
เก้าหกนะครับเอาเก้าหกกันเก้าหกตัวเพิ่มเก้าหกตัวครับ
ไม่ใช่พี่มันมีหกหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหกแล้วก็แปดหกแล้วครับผมมีสี่ตัวแล้ว
หกหนึ่งผมให้ยัง
ให้ยังครับให้แล้วครับให้แล้ว
อ๋อ
มันมีเดี๋ยวนี้มันมี
หกหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่ง
อ๋อหกหนึ่งแปดหนึ่งนะครับผม
ครับผม
หกหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหกแปดหกนะครับ
ครับผมพอดีขับรถอยู่ไม่ได้จดไว้นะครับ
อ๋อครับผมแปดหกนี่บนล่างใช่ไหมครับผมแปดหกตรงกันเลย
ครับ ครับผม แต่ผมมันแปดมันน่าจะมาหลักสิบ
อ๋อ
ข้างบนข้างล่างแล้วถ้ามันมานะแต่ว่าผมมั่นใจที่หกผมฟันหกหนึ่งครับ ตัวเดียว
หกหนึ่งตัวเดียว
ครับผม
อืมครับผม ฟันหกหนึ่งตัวเดียว
เพราะว่ามันน่าจะ มาดีนะพี่มันสิบงวดแล้วชอบวิ่งวิ่งเลยวิ่ง หกวิ่งหนึ่งนะครับไอ้ชอบวิ่ง
ครับผมหกกับหนึ่งนะครับผมล่าง
ครับ
บนเจ็ดกับแปดนะครับผมตัววิ่ง
ครับผม
ของพี่เดือดตัวตรงไม่ต้องกลับนะครับผมของพี่เนี่ยไม่ต้องกลับนะ
เจ็ดแปด ไม่ต้องกลับครับผมกลับให้แล้วค่อยอย่างข้างล่างนี่ยัง เพราะว่าหกมันโยกมาสิบมาหน่วยได้นะพี่ก็
อ๋อครับผมครับ
งวดนี้ ผมก็เลยเอามาไว้หน่วยด้วยเอาไว้สิบด้วยอย่างงี้
ครับผม
คู่กับหนึ่งหนึ่งมันเด็ด
ครับ
หนึ่งมันเพิ่งเริ่มมาสี่ห้างวดมันน่าจะเดินยาวนะพี่
ครับ
แปดนี่มันก็มาแปดงวดแล้วยัง เก้ากับศูนย์มันมาสิบกว่างวดแล้วมันมาแต่มันมาคู่นะสูตรมันมาคู่ตัวนี้
ครับผม
ครับ
แปด แปดเจ็ดดังนะพี่ช่วงนี้แปดเจ็ดตรงกันหลายเจ้านะครับแปดเจ็ดงวดนี้
ครับผมก็เห็นอยู่
ครับผมแปดเจ็ดดังมากช่วงเนี้ย
แต่มันแต่สูตรมันได้ตัวนี้เนาะ ขอให้พี่น้องก็ต้องกันหนึ่งเจ็ดให้นะครับมันพี่น้องบางทีมันก็ออกบางทีมันก็นั่น
ครับผม
แต่มัน
อืม
สูตรเต็มมันเกิดแปดเจ็ดครับผม
เน้นเน้นบนมีแปดเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดนะครับผมมีสองคู่
หนึ่งเจ็ดครับหนึ่งเจ็ด
อ๋อเน้นล่าง
แปดเจ็ดครับ
เน้นล่างมีคู่เดียวนะครับผม
ครับผมหกหนึ่งครับ
มีหกหนึ่งคู่เดียวครับอ๋อครับผมพี่
ครับ แต่ เอฟ ซี ชอบตัวนี้ก็ไปจับเอานะครับผมถ้าตรงกับความฝันอะไรเนี่ยหรือเอาตามที่ชอบดูดูไว้ก่อน
ครับผมพี่ครับ
ครับ
อืม ของพี่นี่เข้ามาประมาณหกงวดใช่ไหมครับเลขสามตัว
มันสูตรนี้มันเข้ามาอยู่มันอยู่มันหลักร้อยมันเปลี่ยนสูตรนะครับมันก็เลยนั่นแต่ถ้าสองตัวมันมาเป็นสิบกว่างวดแล้ว
อ๋อเข้าสองตัวมาสิบงวดแล้วนะครับใช่ไหมครับ
ครับ เพราะตั้งแต่ก่อนปีใหม่พี่
เข้า
ถ้าสองตัว
อ๋อ เข้าสองตัวมาสิบกว่างวดแล้ว
ครับ
อืมครับผมพี่
บางทีพูดไป เอฟ ซี เขาก็จะว่าเอาดิ
<laughs> ก็ถามเขาว่าความมั่นใจไงครับผมเนาะ
ผมก็กลัว ครับ
เพราะว่าบางคนไม่รู้จักเพราะว่าพี่ชื่ออะไรครับผมจะให้ผมตั้งชื่อว่าไง
เอายอดธงครับยอด
อ๋อยอดธงนะครับผมพี่
ครับ
อืมครับผม
แล้วสูตรตามที่เขาส่งให้ดูแล้วครับ
ครับผมพี่
นั่นเลย มันเดินดีชอบก็นั่นจัดไป
ครับผม
บางทีก็ไม่นั่นก็ดูไปก่อนครับ มาฝากช่องไปก่อน
ครับผมขอบคุณมากครับผมพี่ครับ
ครับ ครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม
ครับขอให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภนะงวดนี้ครับ
กันนี่ครับผมเนาะหลังจากที่ผมได้คุยกับ อยอดธงครับผม เพิ่นว่าตั้งชื่อเพิ่นว่า อ ยอดธงครับผมเด้อ เรียกเพิ่น ส่งให้ผมเบิ่งครับผมก็ถือว่าเขาดีมากครับผม ส่งให้ผมเบิ่งประมาณสี่ห้างวดขึ้นหลังครับผมเนาะ ผมก็ บ่สนใจครับผมเพราะว่าคนส่งไลน์มาหาไลน์มาครับผม กับมื้อนี้ครับผมก็เลย โทรติดต่อเพิ่นครับผมเนาะหลังจากเลยเพิ่นเขามาสี่หางวดติดต่อกันครับผม ส่งให้ผมทั้งไลน์ครับผมเด้อ งวดนี้ครับผม เพิ่นก็จับคู่ให้ครับผม บนล่างครับผมเด้อ ตรงๆไม่ต้องกลับครับผมเนาะงวดนี้ครับผม บนครับผมวิ่งแปดครับผมเนาะกับเจ็ดครับผมเด่นเจ็ดล่องแปดครับผมจับคู่ให้ครับแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดหกแปดห้าครับผม เน้นที่แปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดครับผม เน้นสองคู่เพิ่นว่า ตรงๆไม่ต้องกลับครับผมส่วนล่างครับผมเนาะ วิ่งหนึ่งครับผมล่องหกครับผมเด่นหนึ่งล่องหก จับคู่ครับผมหกหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งแปดหกเก้าหกครับผม เด่น คู่เดียวครับผม หกหนึ่งครับผมนี่ครับ ก็ถือว่าเลขเพิ่นเขาดีครับผมเนาะ ที่ส่งมาทั้งไลน์ครับผมส่งไม่ผมซีหางวดแล้วครับผม เลยอยากแบ่งปัน เอฟ ซี ครับผมอยากนำเสนอให้เป็นแนวทางครับผมเนาะ ถ้าชอบก็ตามครับผมไม่ชอบก็ผ่านได้ครับผมเปิดตัวงวดนี้งวดแรกครับ ถ้าชอบคลิปนี้ครับผมอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะแคปหน้าจอครับผมเปิดตัวอยอดธงครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอคลิปหน้าครับผมเนาะ